ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.diy หรือ ช่องสุขประเสริฐเซอร์วิส .diy channel ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราวัดไฟกันค้างไว้ สำหรับการวัดไฟของเจ้าไฟเลี้ยงมอเตอร์ คอยล์เย็นนะครับ คือมอเตอร์ตัวใน หรือถ้าเราเรียก เป็นภาษาเทคนิคหน่อยก็คือ fan coil-Motor นะครับ คราวนี้เนี่ย ตอนนั้นที่เราวัดเนี่ยเราวัดไฟไปได้แค่จุดเดียวนะครับ คือจุดที่มีไฟ จ่ายให้กับเจ้ามอเตอร์ คอยล์เย็นเนี่ยก็คือ 310 กว่าโวลต์นะครับ ซึ่งเป็นจุดเดียวที่เราวัด คราวนี้ จุดประสงค์ที่เราจะวัด เจ้าไฟของมอเตอร์คอยล์เย็นเนี่ย ก็เพื่อ เราจะวิเคราะห์ ว่า ตัวเสียเนี่ย เป็นเจ้าตัวมอเตอร์เอง หรือว่าเป็นที่บอร์ดนะครับเสีย นะฮะ เราก็จะมา วัดไฟกันดู จากตอนนี้เป็นการวัดไฟใน สภาวะของบอร์ดนี่ก็คือเป็นสภาวะ standby หรือสภาวะเตรียมพร้อม ซึ่งเรายังไม่ได้กด รีโมท หรือยังไม่ได้กดปุ่มที่หน้าคอยล์เย็นนะครับ เรามาดูก่อนว่า ทั้ง ตรงซ็อกเก็ตเนี่ย ที่เราเห็นเนี่ยซ็อกเก็ตเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 7 pin นะครับเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆให้ดูนะครับ ครับเราจะเห็นว่ามันจะมี pin ทั้งหมดเนี่ย7 pin ก็คือถ้านับขาเนี่ย นับจากบนลงล่างจะมีตัวเลขเขียนไว้นะครับนะ ตั้งแต่ขาที่1นะครับ2กับ3ไม่มี นะครับเว้นว่าง ก็มาเป็นขาที่4นะครับดูลักษณะนะครับเดี๋ยวผมจะดูว่า เราวัดไฟในระหว่างตอนที่บอร์ดเนี่ยอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมหรือ standby นะครับ ขาที่ 4 จริงๆเป็นขา ground หรือขาไฟลบนะครับเพราะฉะนั้นคุณวัดยังไงก็ไม่ขึ้น จากนั้นเป็นขาที่ 5 นะครับ ขาที่ 5 ก็ไม่มีนะครับนะฮะขึ้นเป็นมิลลิโวลต์ นะครับจากนั้นเป็นขาที่ 6 ก็เราจะเห็นว่ามีไฟอยู่ประมาณ 5.6 โวลต์ DC นะครับ จากนั้นเป็นขาที่ 7 ไม่มีไฟมาเลี้ยงเช่นกันนะครับ คราวนี้ ก่อนที่เราจะเข้าไปวัดเนี่ย เรามาดูกันสักหน่อยไหมครับว่า มอเตอร์ DC หรือมอเตอร์คอยล์เย็นตัวเนี้ย มันมีสายใช้งานเนี่ยสายไฟที่ใช้งานเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ที่เห็นโดยทั่วๆไปนะครับ มีอยู่ 5 เส้น แต่ เจ้าซ็อกเก็ตหรือเจ้า pin เนี่ยบางครั้งเราจะเห็นว่ามี 7 pin 6 pin นะครับหรือ เป็นซ็อกเก็ต 6 หรือ 7 ขั้วนะครับ แล้วก็มักจะเว้นว่าง ขาใดขาหนึ่งไว้ เสมอ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าด้วยจุดประสงค์อะไรนะครับนะฮะแต่ไม่เป็นไร เรามาดูตรงนี้กันดีกว่า เจ้ามอเตอร์ DC เนี่ยนะครับ เจ้ามอเตอร์ DC เนี่ย เราจะเห็นว่า ในมอเตอร์แต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ซึ่งตัวนี้เป็นของ Panasonic นะครับเขาจะมีข้อมูล เป็นสติกเกอร์เนี่ยพิมพ์ติดไว้ที่ตัวของมอเตอร์นะครับ บางยี่ห้อเนี่ย ก็บอกวงจรไว้นะครับคร่าวๆว่าขาไหนสีไหนสายไหน เป็นขาอะไรทำหน้าที่แบบไหนนะครับแต่สำหรับของพานาตัวนี้ ไม่มีนะครับมีบอกแค่ว่าใช้โวลต์ 280 ถึง 340 โวลต์ นะครับใช้งานที่ 30 วัตต์นะครับแล้วก็มีเบอร์ นะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ สิ่งที่สำคัญ ที่เราต้องมาดูนะฮะ เราจะเห็นว่า เขาจะกำกับสีที่สายมา ที่บอกไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็คือ สายเนี่ย ของมอเตอร์ DC ตัวเนี้ย มี 5 เส้นนะครับแล้วก็ 5 สี คุณสังเกตดูนะครับว่าไล่ไปเลยสี ก็คือแดง ดำ ขาวเหลือง แล้วก็น้ำเงินนะครับ ยี่ห้ออื่นๆ ก็มีสายแล้วก็มีสีแบบนี้แต่บางครั้งตำแหน่ง หรือสีเนี่ยจะสลับกัน หรือในบางเส้นในบางตำแหน่งหน้าที่สีอาจจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เรามาลองดูเจ้ามอเตอร์ของ Panasonic ตัวนี้นะครับว่า แต่ละสีเนี่ย มันหมายถึงอะไรบ้างนะครับ นะ สีแรกเลย สีแดงนะครับสีแดงนะครับสีแดง ก็คือ สายที่ไฟเข้านั่นคือถ้าเกิดเรียกตามภาษาช่างเนี่ยก็คือ VM หรือ V Motor อันนี้ผมเรียกเองนะครับนะอาจจะไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ VM ตัวนี้ สายเส้นเนี่ย จะรับไฟที่ 300 ถึง 400 โวลต์แล้วแต่ ยี่ห้อของนั้นๆนะครับว่าเขาจะใช้ไฟกี่โวลต์ ซึ่งผมเข้าใจว่า โวลต์เนี่ยน่าจะนำไป ผ่านวงจร แล้วก็ทำเป็นไฟ 3 เฟส เพื่อที่จะไปขับขดลวดมอเตอร์ ผิดถูกยังไง เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะผ่ามอเตอร์นะครับสัก 2-3 ยี่ห้อมาให้ดูกันว่าที่ผมบอกไปเนี่ย มันจะผิดหรือจะถูกตอนนี้ผมยังไม่ยืนยันนะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า ข้อมูลตรงนี้ มันน้อยมาก คุณนึกออกไหมครับถ้าคุณจะหาข้อมูลเนี่ยว่ามอเตอร์ตัวเนี้ย สายไหนเป็นอะไรยังไงเนี่ยแล้วคุณจะวัดเพื่อที่จะ ซ่อมมันเนี่ย หรือจะพิสูจน์มันเนี่ยว่ามอเตอร์มันเสีย หรือว่าตัวบอร์ดเองมันเสีย นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อข้อมูลมันน้อยเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็หาความจริงกันว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไง นะครับ ต่อไปเมื่อเราได้เส้นสีแดงไปแล้วนะครับคือไฟเข้ามอเตอร์คือ VM ไฟ 300 ถึง 400 โวลต์ DC นะครับ จากนั้นเป็นสายที่2ก็คือ สีดำ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าสีดำนั่นก็คือขั้วลบ หรือกราว จริงๆจะเรียกกราวก็ไม่เชิงนะผมขอเรียกว่าเป็นขั้วลบดีกว่าแต่ส่วนใหญ่ในวงจรเนี่ยจะบอกว่าเป็นกราว นะครับของเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ เวลาเราวัดไฟ ก็ต้องเอาสายสีดำเนี่ยคีบเข้าไป เพื่อที่จะวัดไฟในจุดอื่นๆนะครับ ต่อไป เส้นที่3คือเส้นสีขาว นะครับ เส้นสีขาว ส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าเส้นนี้น่าจะ คล้ายๆกันหรือเหมือนกันในมอเตอร์ยี่ห้ออื่นๆนั่นก็คือสีขาวนี่คือไฟเข้าหรือไฟ เขาเรียกว่า VCC นะครับเป็นแรงดันไฟควบคุม Input ผม น่าจะหมายความว่าอย่างนี้นะครับน่าจะหมายความว่าเป็นไฟที่เลี้ยงวงจร ภายในตัวของมอเตอร์นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าในมอเตอร์ตัวเนี้ย มันไม่ได้มีขดลวดเปล่าๆนะฮะ แต่มันมี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทั้ง passive ทั้ง active เต็มไปหมด เพราะฉะนั้น จุดนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงวงจรนะครับซึ่งใช้สัญลักษณ์ว่า VCC นะครับ จากนั้นเส้นต่อไปคือเส้นสีเหลือง นะครับ เส้นสีเหลือง บางยี่ห้อ นะครับก็เส้นนี้อาจจะเป็นเส้นสีส้มหรือสีอื่น นะก็ได้นะครับหยิบไม่ติดนะโทษที นี่คือเส้นสีเหลืองนะครับสีเหลือง จุดนี้บางทีอาจจะสลับกันกับอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีฟ้าหรือเส้นสีน้ำเงินซึ่งเป็นเส้นสุดท้าย นะครับ เส้นนี้เส้นสีเหลืองเนี่ยของเจ้าพานาตัวเนี้ย ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น เส้นของ ตัว กำเนิดพัน หรือที่เราเรียกว่า PG หรือพัน Generator นะครับ Generator ก็คือกำเนิด P ก็คือพันกำเนิดพัน เพื่อให้รู้ว่าเจ้ามอเตอร์เนี่ยมันทำการหมุนเพราะว่ามันจะผลิตพันหรือความถี่เนี่ยออกไปบอกนะครับ ตรงนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงผมขออภัย แล้วก็ถ้าเผื่อมีท่านที่ผู้รู้จริงๆเนี่ย ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยถ้าจะกล่าวเสริมหรือว่าแนะนำก็ยินดีครับแล้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ จากนั้นเป็นเส้นสุดท้ายนั่นก็คือสีน้ำเงิน นะครับ ในบางยี่ห้อก็จะเป็นสีฟ้า นะฮะ เส้นนี้ เป็นเส้นที่ควบคุมความเร็ว หรือ VSP นั่นก็คือ Volt Speed Control นะครับ ก็คือถ้าเรากดปิ๊บหนึ่ง ความเร็วต่ำหรือ low ก็จะมีไฟมาเลี้ยงค่าหนึ่ง middle ก็จะมีไฟมาเลี้ยงค่าหนึ่ง หรือ high ก็จะมีไฟมาเลี้ยงอีกค่าหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการวัด ไอ้พวกนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็เราจะวัดแยกด้วยว่า มอเตอร์มันเสีย หรือว่าบอร์ดมันเสีย กันแน่นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันง่ายๆเลยครับถ้าคุณไปเจอเนี่ยแอร์เนี่ย มอเตอร์ พัดลมไม่หมุน นะครับ ทางที่ง่ายที่สุดคือเอาตัวใหม่มาลองนะครับแต่ ถ้าคุณยังไม่อยากซื้อมาลองล่ะ เผื่อมันเสียเงินเปล่าๆถ้าเกิดมอเตอร์มันไม่เสียแล้วบอร์ดมันเสียล่ะ ซื้อผิดตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราน่าจะมา พิสูจน์ทราบหรือวิเคราะห์กันก่อนว่า อะไรกันแน่ที่มันเสีย ดีกว่าไหมครับนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งหมด5สาย5สี ผมจะทวนให้อีกครั้งหนึ่ง สีแดง เป็นไฟบวก300โวลต์ DC สีดำกราวหรือไฟลบ สีขาวเป็นไฟเลี้ยงวงจรภายในตัวมอเตอร์ สีน้ำเงิน นะครับ สำหรับในที่นี้สีเหลืองก่อนโทษทีสีเหลือง เป็นตัวกำเนิดพัน เพื่อส่งออกไปให้บอกว่ามอเตอร์หมุนแล้วนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเป็นสีสุดท้ายนั่นก็คือ ไฟควบคุม speed หรือควบคุมความเร็ว High Medium Low หรือ Auto นะครับนะ ก็มีเท่านี้ที่เราควรจะต้องรู้ไว้นะฮะ เพราะว่าข้อมูลพวกนี้ มีน้อยครับผมก็พยายามจะดู ไม่ว่าจะในอากู หรือข้อมูลทั่วๆไปเนี่ย มีคนบอกไว้ก็จริงแต่ว่าบางทีเรา อาจจะไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ลองเอามา คุยกันเผื่อที่บางท่านจะ มาต่อยอดนะครับนะฝากไว้ด้วยเผื่อใครที่ คิดว่าข้อมูลตรงนี้ไม่สมบูรณ์เนี่ย บอกข้อมูลมาได้เลยครับที่ใต้วิดีโอตัวนี้นะครับ ผมกราบขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ในที่นี้นะครับ คราวนี้เราก็จะไป วัดไฟกัน นะฮะ ตอนนี้เราวัดไฟเมื่อกี้เนี่ยที่เราวัดไฟเนี่ยก็คืออยู่ในสถานะ standby หรือเตรียมพร้อมนะครับ แต่ในขณะเตรียมพร้อมเราก็รู้แล้วว่า มันมีไฟอยู่นะถ้าคุณจับเนี่ยไฟมันดูด นะครับต้องระวังด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาวัดตอนที่ บอร์ดเนี่ย ทำงานนะครับ มาเริ่มวัดกันเลย นะครับ พอเราเปิดเริ่มแรกเนี่ยแอร์เนี่ยถ้าเกิดเราไม่เคยได้เปิดเลยแล้วเรามาเปิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเปิดแล้ว บอร์ดเนี่ยจะทำงานเลยแล้วก็ส่งไฟไปให้คอยล์ร้อนในทันทีนะครับซึ่งเราเรียกว่า first start หรือการเปิดเครื่องในครั้งแรก คราวนี้เรามาดูซิว่า ไฟ ในจุดต่างๆที่มาเลี้ยงเจ้ามอเตอร์เนี่ย มียังไงบ้างนะครับเริ่มจากจุดแรกนั่นก็คือสายสีแดง นะครับ สายสีแดง มองเห็นนะครับ311 โวลต์นะครับ2ว่าง3ว่างสายที่4เป็นกราวไม่ต้องวัดนะครับ สายที่5น่าจะเป็นสายสีขาวนะครับ จิ้มเข้าไป เราจะเห็นว่ามีไฟเลี้ยงอยู่ 15.9 หรือ 16 โวลต์ นะครับ อันนี้เป็นจุดแรงดันไฟควบคุม ทางขาเข้าหรือ Input นะครับถ้าไม่เข้าใจก็พยายาม ทำความเข้าใจไปสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันไม่มีคำทับศัพท์ ต่อไป ก็เป็นสายสีน้ำเงิน นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็น พันนะครับ แต่ผม ไม่แน่ใจซะทีเดียวผมไม่แน่ใจนะครับจริงๆ ก็ขอติดไว้ก่อนเอาไว้เดี๋ยวตอนที่เรา ผ่า นะครับ เอามอเตอร์คอยล์เย็นมาผ่ากันดูจริงๆเนี่ยแล้วเราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าเกิดเราลองปรับตัวนี้เป็นวัดความถี่นะฮะนี่เราปรับไปที่เฮิร์ตซ์เห็นไหมครับ นะแล้วลองวัดดูที่ขา 6 นี้ ซึ่งเป็นสายสีน้ำเงินนะครับของมอเตอร์ตัวนี้ เราก็จะเห็นว่า มันจะนิ่งอยู่ที่248 เฮิร์ตซ์ นะครับ ซึ่งผมไม่ยืนยันนะครับว่ามันใช่ไหม แต่ว่าเราวัดให้ดูเพื่อทำความคุ้นเคยกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้อมูลจริงๆอีกทีหนึ่งนะครับนะฮะ จากนั้นขาสุดท้าย ซึ่ง เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นขาควบคุมความเร็วหรือ speed นะครับ ตอนนี้ ถ้า speed เนี่ยตามรีโมทจริงๆเนี่ยถ้าคุณเห็นเนี่ยนะครับ 3.5 โวลต์นะครับคราวนี้เราจะลองปรับ speed ดู นะครับเริ่มจากปรับ speed low นะครับ อันนี้เป็น auto อยู่นะ auto เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้เป็น auto อยู่นะครับ auto นะครับ ต่อไปเราก็ ตอนนี้เราจะปรับเป็น low อันนี้ low นะฮะถ้าเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วย โอเค มันไม่ค่อยชัดนะครับเราจะเห็นว่า ไฟณจุดนี้จะมี 3.3 โวลต์ DC จากนั้นเราจะปรับไปที่ middle หรือความเร็วปานกลาง นะครับสังเกตว่า ไฟเพิ่มขึ้นอีกจุดหนึ่งเป็น 3.4 โวลต์ DC นะครับ จากนั้นเราก็ปรับไป speed สูงก็คือความเร็วสูง หรือ High นะครับ ค่าโวลต์ที่ได้ก็คือ 3.5 โวลต์ DC เราจะเห็นแล้วนะครับว่าการปรับระดับของความเร็วจากรีโมทเนี่ย ไฟที่จุดที่ขา 7 หรือสายสีน้ำเงินตรงเนี้ยของมอเตอร์ตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวมอเตอร์ตัวอื่นนะครับ ก็จะได้ไฟ 3 ระดับตั้งแต่ 3.3 ถึง 3.5 โวลต์ DC นะครับ ครับ เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าไฟ ที่มาเลี้ยงตามจุดต่างๆของเจ้ามอเตอร์คอยล์เย็นเนี่ยจุดไหนมีค่าโวลต์เท่าไหร่กันบ้างนะครับ นะ คราวนี้เราก็จะมาต่อกันเป็นการวัดไฟชุดสุดท้ายนั่นก็คือชุดที่ผ่านหลังจากหม้อแปลง switching มาเป็นไฟต่ำสำหรับเลี้ยงวงจรนะครับ วงจรที่จะเอาไปเลี้ยงก็มี ก็พวก MCU หรือไมโครคอมนะครับ 5 โวลต์ นะครับแล้วก็ไปเลี้ยงวงจรต่างๆไปเลี้ยงตัวคริสตัลเพื่อกำหนดความถี่ แล้วก็ไปเลี้ยงวงจร ของมอเตอร์สวิง 12 โวลต์นะครับแล้วก็ ไปเลี้ยง 5 โวลต์ที่ แผงรับรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้วก็วัดไฟในจุดต่างๆแต่ละจุดที่ได้นะครับซึ่ง เราจะได้เห็นว่า มันได้ค่าโวลต์ตามที่บอกนะครับ หลังจากที่ไฟออกมาจากขดลวด switching เราก็จะได้ไฟ2ชุดนะครับตามนี้ ชุดแรก ก็คือชุด ไฟ 12 โวลต์ นะครับซึ่งเป็นจุดนี้ นะจากนั้น ก็เป็นชุดไฟ 5 โวลต์ นะครับซึ่งผม ไม่อยากจะไปจิ้มตรงซ็อกเก็ตมันนะครับเพราะว่าขาเนี่ยมันชิดกันมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมา กระเถิบออกมาชิดกระเถิบออกมาวัดให้มันไกลจากนั้นหน่อยแต่ว่าเป็นจุดเดียวกันนะครับ คราวนี้เราก็จะไปดูว่าไฟที่ไปเลี้ยงจุดต่างๆ อย่างเช่น ไฟที่ไปเลี้ยง แผง นะครับ ที่ไปเลี้ยงแผงรับตัวรับ control ก็ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของมอเตอร์สวิง คือส่วนนี้นะครับ ก็จะได้ไฟ นะครับ 12 โวลต์นะครับเห็นนะครับ ครับหลังจากที่เราวัดไฟจุดสุดท้ายไปแล้วนะครับนะฮะเป็นจุดไฟต่ำซึ่งไปเลี้ยง แผง control นะครับเป็นไฟที่ออกมาจากหลัง หม้อแปลง switching ที่เราได้ไฟบวก 5 โวลต์กับบวก 12 โวลต์ DC นะฮะมาใช้ ก็คงจะ สิ้นสุดการวัด ไฟในวงจรของบอร์ดแอร์เบื้องต้น ไว้ณที่นี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์ แล้วก็นำไปใช้หรือเทียบเคียง นะครับแล้วก็ใช้ทักษะของเรา วิเคราะห์พิจารณาเอาว่า มันเป็นยังไงอะไรนะครับเป็นเบื้องต้น นะผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนักหนาแค่พอแนะนำ ให้ได้เพื่อที่ท่านจะไปต่อยอดเอานะครับในการที่จะเริ่มต้นซ่อมบอร์ด นะครับ สุดท้ายก็จะมีการวัดค่าความต้านทานของเจ้า เซ็นเซอร์ 2 ตัวนั่นก็คือหางเบ้าจับอุณหภูมิกับ เบ้าน้ำแข็งนะครับว่าปกติแล้วมีค่าความต้านทานเท่าไหร่ นะ จากนั้นผมก็จะขอกราบลาไปเลยนะครับ สุดท้าย ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกทุกท่าน ทุกทุกคน ตลอดไป ขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ นะ จะติจะชมอะไรก็ขอติดีกว่านะครับนะเพื่อนำไปปรับปรุง ขอบพระคุณครับสวัสดี